โอ้ยเดี๋ยว ยายเนี่ย
อุ้ยของใครคะ
พ่อซื้อ
ว้าว
พ่อซื้อให้
อุ้ย
ดีใจไหม เรียกพ่อก่อน เรียกพ่อสิ
ขอบคุณพ่อกันเร็วลูก
ขอบคุณพ่อเร็ว
นี่ใหญ่เลย
พ่อซื้อให้
ว้าว ของใครคะ ของยูเรียเหรอ
ของใครลูก
ของหนูเปล่า
พ่อ
ขอบคุณพ่อกันเร็วพ่อซื้อให้เนี่ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพ่อก่อน
นี่อีกคันหนึ่ง
มือให้แล้ว
ของหนูนะ พ่อส่งมาให้นะคะ นี่เดี๋ยวยายแกะให้สวยๆไหนดูซิ
ยายแกะให้ก่อน ดีใจเยอะดีใจ
ว้าว
เดี๋ยวยายตัดให้ก่อน ดีใจไหม
ของยูเรีย
ดีใจไหม
คันใหญ่ด้วย อันนี้คันใหญ่ อันนี้ก็คันใหญ่เลย
รู้ไหม
หนูขี่เป็นไหม
ใครซื้อให้พ่อบอกเนี้ย
หนูขี่เป็นไหม ยาย
ใครซื้อให้
อ๋อพ่อ
จำได้แล้วเยอะจำได้เลย
พ่อซื้อให้วันเกิดยูเรียส่งมาให้จากที่ญี่ปุ่นนะ
เอาขอบคุณพ่อก่อน ขอบคุณพ่อทียกมือไหว้ก่อน
ขอบคุณแล้ว
อะไรมันหลุดเนี่ย
กิ่งปะ เดี๋ยวเอาใส่ก็ได้ อาจจะเอาใส่
พ่อซื้อให้ ดีใจไหม
ดีใจ